สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมนะครับ วันนี้นะครับผม ผมก็มาแอวรอบกวานนะครับกวานพะเยานะครับผม วันนี้ไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ ก็มาเที่ยวรอบกวานนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับ อ่าตอนนี้ผมอยู่ตัวเมืองนะฮะตัวเมือง ตัวเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศก็อาจจะเย็นๆไม่ถึงกับหนาวมากนะครับ อากาศประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม องศาแต่กลางคืนก็อาจจะเหลือประมาณสักสิบแปดองศานะฮะ อันนี้เป็นรอบอ่ากวานฝั่งตัวเมืองนะฮะส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งฟากกวานนะครับก็อีกฝั่งหนึ่ง รอบกวานนี่ผมว่า ไม่น่าจะต่ำกว่ายี่สิบกิโลนะฮะ โดยรอบนะครับ ตั้งแต่ฝั่งนู้นจนฝั่งนี้นะครับ ถ้าการเป็นอยู่ก็ฝั่งนี้ก็ความเป็นอยู่แบบตัวเมืองหน่อยนะครับค้าขายทั่วไปแล้วก็มีผับมีบาร์ร้านอาหารทั่วไป แต่ถ้าเป็นฟากฟ้านฝั่งนู้นก็จะทำไร่ไถนา ตามภาษาชนชนบทนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับ เมื่อประมาณสักสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย เขาเป็นอำเภออำเภอหนึ่งนะครับของจังหวัดเชียงราย แล้วเพิ่งได้มา สถาปนาเป็น จังหวัดพะเยาเนี่ยเมื่อตอนสามสิบกว่าปีนี่เองนะครับเพราะว่าด้วย ด้วย ขนาดของพะเยานี่ใหญ่ใหญ่เกินไปที่จะเป็นอำเภอนะครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เดี๋ยวก็จะคลิปต่อนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปต่ออีกหนึ่งคลิปนะครับ ตอนนี้นะครับผมผมก็มาอยู่ที่หน้าวัด วัดพระศรีโคมคำนะครับวัดศรีโคมคำหลวงพ่อตนหลวงนะครับ ก็เป็นวัดชื่อดังมากในจังหวัดพะเยานะครับอันนี้คนก็เยอะอยู่นะครับ ก็เป็นวัดชื่อดังของจังหวัดพะเยานะหลวงพ่อตนหลวงนี่เป็นที่สักการะบูชาของชาวพะเยาเลยนะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปในวัดนะครับนี่เรียนหน้าวัดนะครับก็ที่จอดรถก็กว้างพอสมควรนะครับ ตอนนี้ก็ผมเดินเข้ามาในภายในโบสถ์ของวัดศรีคมคำนะครับ ที่องค์ใหญ่นี่ก็คือ หลวงพ่อพระเจ้า ตนหลวงนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีการ เหมือนเขามาสัมมนากันนะครับก็คนจะเยอะผมอาจจะไม่ค่อยเข้าไปข้างในเท่าไหร่นะครับ นี่นะฮะ ก็มีวิทยากรมาสัมมนากันนะครับ แต่ที่ผมถ่ายให้ดูวิวนัดว่าคนเยอะนะครับ แต่ละวันยิ่งเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะมากนะครับมาสักการะหลวงพ่อนะครับ ตอนนี้นะครับผมผมก็อยู่ไร่ภูกลองฮิลนะครับผม ทางฝั่งควากคว้านนะครับผมทางฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของ เมืองพะเยานะครับผม ภูกลองฮิลนะฮะตอนนี้บรรยากาศสวยฮะสวย อากาศเย็นๆสบายนะครับขณะนี้ผมมาก็บ่ายสองกว่าแล้วนะฮะ ข้างหลังนี่ก็คือ เป็นเขตของเขานางนอนนะฮะเขานางนอนของเขตจังหวัดพะเยาที่มันยาวยาวเรียงรายไปเลยครับผม เขานางนอนนี่ยาวนะยาวตั้งแต่ลำปางผ่านพะเยาไปเชียงรายเลยครับ สวยฮะสวย ที่นี่ก็มีทั้งไร่องุ่นนะครับไร่สตรอเบอรี่ ที่จัดสัมมนามีสวนน้ำนะครับที่ปั่นจักรยานนะฮะแล้วก็มี มีเอ่อเขาเรียกรีสอร์ทนะครับด้านใน แต่ว่าเดี๋ยวว่าจะเข้าไปดูข้างในกันนะครับข้างในพื้นที่กว้างฮะกว้างนะครับตอนนี้ก็คือผมว่า น่าจะหลายร้อยไร่นะครับ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตามกันมาเลยครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นจุดสะพานนะครับจุดสะพานที่เข้าสวนยางของไร่ภูกลองฮิลนะครับผม นี่ผมปั่นจักรยานนะมันจะสายนิดนึงนะครับ ข้างๆก็เป็นคลองใหญ่ๆนะครับ สวยฮะสวยบรรยากาศดีครับผม นี่นะฮะ อ่า นี่คือเข้าสวนยางนะเขตสวนยางก็คือเป็นจุดที่คนเดินเล่นหรือปั่นจักรยานนะครับผม จริงๆมันไม่ได้มีแค่แค่จักรยานนะ เขามีให้เช่าพวกรถ เอ ที วี ขับเองนะครับชั่วโมงเท่าไหร่ผมจำไม่ได้น่าจะ ชั่วโมงหนึ่งไม่ไม่กี่ร้อยนะมั้งนะครับ ผมเคยมาขับเมื่อตอนปีที่แล้วนะฮะเนี่ยจะเป็นสวนยางนะครับเห็นไหมฮะ แล้วก็มีถนนรอบเลยนะครับ ถ้าคือคิดจะออกกำลังกายอ่ะผมว่าที่นี่เหมาะสมมากเลยบรรยากาศดี เนี่ยตอนที่ปั่นนี่ก็ประมาณยี่สิบสององศานะครับสวยนะครับข้างๆเป็นคูคลองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าเจ้าของทำได้สวยมากสวยจริงๆครับ เนี่ยนะฮะ เห็นด้านข้างไหมครับ เห็นไหมฮะ ก็เป็นสวนยางนะครับ แล้วก็มีรอยการเก็บการกรีดยางด้วยนะครับน่าจะทำธุรกิจกรีดยางด้วยนะครับ อ่าเนี่ยนะฮะผมก็จะพาไปดูข้างในนะ แล้วก็ตรงนี้จุดนี้ก็จะวนไป ไปสวนน้ำได้ไปรีสอร์ทได้นะครับ อ่าดูนะฮะ ตรงนี้ครับสวนยางใหญ่ครับผมว่าเป็นร้อยไร่ครับตรงนี้ผมว่าเป็นร้อยไร่นะ มีด้านในอีกนะครับเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปด้านในกันนะครับ เห็นมืดๆอย่างนี้สวยนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ นี่ก็เป็นบริเวณภายในของไร่ภูกลองฮิลนะครับ นี่นะฮะ ด้านในนี้ก็คือที่ปั่นจักรยานนะฮะตรงนี้ก็เป็นทางลูกรัง แต่ก็ลูกรังเรียบๆนะฮะ ปั่นจักรยานแล้วก็ดู นะครับ ดูสวนไปด้วยอันนี้สวนยางนะครับอันนี้รอบเลยนะครับย้ำว่ารอบเลยนะฮะ เนี่ยครับ เป็นสวนยางรอบเลยครับผม นี่ก็ ผมก็ปั่นกันมานะครับผม มาปั่นได้มาเดินเล่นได้นะฮะ แล้วก็ มาวิ่งได้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่ชอบแบบ รถสไตล์ เอ ที วี เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมจะมาลง คลิปขับ เอ ที วี ในไร่ภูกลองฮิลให้นะครับผม คลิปนี้ก็ดูสวนยางไปก่อนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูจุดชมวิวนะฮะ สวนดอกไม้นะฮะรีสอร์ทแล้วก็ สวนน้ำนะครับผมเดี๋ยวตามผมไปนะครับ จุดซ้ายมือของไร่ภูกลองฮิลนะครับผม ก็จะเป็นจุดของรีสอร์ทนะครับผม ติดกับเขานั่งนอนนะครับจุดนี้เป็นจุดที่สวยนะฮะติดกับภูเขานะครับเป็นรีสอร์ทนะฮะ ตรงกลางเป็นสระน้ำใหญ่ๆสวยมากเลยครับอากาศดีมากเดี๋ยวผมจะ ปั่นจักรยานแล้วพารีวิวไปนะครับ ห้องพักที่นี่ก็มีตั้งแต่พันกว่าบาทถึงสองพันกว่าบาทนะครับ มีห้องนอนใหญ่ห้องนอนเล็กห้องน้ำครบนะฮะ มีระเบียงนะฮะห้องนอนสวยผมเคยเข้าไปดูแล้วห้องนอนสวยนะครับ แล้วก็มีห้องรวมห้องสัมมนา ห้องสัมมนาที่อยู่ด้านหน้านะห้องใหญ่เหมือนกันนะครับ เนี่ยนะฮะ บรรยากาศดีมากเลยครับและติดภูเขาด้วยครับ เดี๋ยวก็จะปั่นไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ไปจนถึงนู่นเลย สวนสวนน้ำของเด็กๆเลยนะครับเนี่ยเสียงเด็กเจี๊ยวจ้าวเลยนะครับกำลังเล่นน้ำกันเพียบเลย นี่ขนาดหน้าหนาวนะนะครับยังมีคนมาเล่นน้ำ คนมาเที่ยวเยอะแยะเหมือนกันนะครับ นี่รีสอร์ทติด ภูเขานะด้านหลังนี่เป็นภูเขานะครับ นี่นะครับรอบเลยแล้วก็ สระน้ำตรงกลาง เป็นเป็นเป็นบรรยากาศที่แบบ สุดชิลนะ นั่งจิบเบียร์เย็นๆ <laughs> นะครับ นี่แซวเล่นนะฮะคือ อ่าอบายมุขไม่เอานะครับผม เนี่ยหลายๆหลังเขาก็มีคนพักอยู่นะครับ เราก็จะรีวิวแบบเบาๆนะฮะ เพื่อไม่เป็นการรบกวนบรรยากาศ ของผู้ที่มาพักนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมนะฮะ สวนน้ำกันแล้วก็ไปชมสวนดอกไม้กันนะครับ
ไปทางนี้ดีกว่าไหม
ตรงนี้ก็เป็นจุดของสวนน้ำนะครับของไร่ภูกลองฮิลนะครับผม นี่นะฮะก็สวนน้ำก็ใหญ่อยู่นะฮะใช้ได้อยู่ แล้วก็มีร้านอาหารอยู่ด้านในนะครับ มีร้านอาหารมีที่นั่งครบเลยนะครับผมที่พักสำหรับผู้ปกครองที่มาดูเด็กเล่นนะฮะ นะครับ ก็สวยอยู่ครับผมเด็กมาเล่นน้ำกันนี่ขนาดวันธรรมดาก็ยังมีคนนะฮะ นี่นะครับ สวนน้ำปิดกั้นมิดชิดนะครับมีการ์ดดูแลพร้อมนะฮะ แล้วก็บรรยากาศหน้าสวนน้ำนะฮะ จุดตรงนู้นก็จะเป็นทางออกนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นสวนนกนะครับเลี้ยงนกไว้นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตรงนี้จุดนี้ก็จะเป็นทางที่จะไปรีสอร์ทด้านในนะครับ ตรงฝั่งในนู้นตรงนู้นก็จะเป็นภูเขานางนอนนะฮะ สวยนะฮะบรรยากาศสวยนะครับผมสวย นี่จุดขายตั๋วนะฮะ นะครับ เด็กก็กำลังเล่นกันสนุกสนานเลยนะครับ แต่ผมผมไม่เอา <laughs> ผมว่ามันรู้สึกว่ามันยังหนาวอยู่นะครับผมเป็นคนที่ไม่ชอบน้ำหนาวๆนะครับ อ่า ครับผม จุดนี้ก็เป็นจุดด้านหน้าของไร่ภูกลองฮิลนะครับผมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นสวนดอกไม้นะครับ นะฮะแล้วด้านนี้ก็จะเป็น สวนสตรอเบอรี่นะครับ ด้านหน้านู้นเลยที่เห็นเป็นโดมนั้นก็จะเป็นสวนไร่องุ่นนะครับ ทางเข้าก็อยู่ทางฝั่งทางนู้นนะผมเข้ามาจากฝั่งนี้นะครับเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดจัดดนตรีจัดคอนเสิร์ตนะฮะเวลามีงานต่างๆนะครับ ด้านนู้นก็จะเป็นห้องสัมมนาใหญ่นะครับ จุดตรงนี้เลยนะฮะหน้าหนาวนี่สวยมากเลยนะครับ ตรงนู้นก็เขานั่งนอนนะครับสวยเลยนะฮะอยู่นี่อยู่ตรงหน้าเขาพอดีเลย แล้วก็ผมมาอยู่ตรงจุดสวนดอกไม้นะครับ นี่นะครับจุดสวนดอกไม้นะฮะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะครับ สวนดอกไม้เนี่ยจุดนี้ก็จะเป็นจุดทานอาหารมีกาแฟมีขนมเค้กมีอาหารหลายๆอย่างนะครับ ส่วนจุดนี้ก็เข้าสวนดอกไม้ที่จะทะลุไปด้านในได้นะครับ นี่นะฮะ Coffee and Restaurant นะครับ ไร่ภูกลองฮิลนะครับ นี่นะด้านในนะฮะ ด้านหลังนี่เห็นภูเขาชัดเจนนะครับ คือดูจากในคลิปวิดีโอเนี่ยภูเขาเหมือนจะเล็กใช่ไหมครับแต่เนี่ยของจริงคือใหญ่นะครับใหญ่มากเลยและสูงด้วยนะครับ นี่นะฮะ ทอดยาวไป ทางฝั่งเชียงรายนะครับ แต่พอดีมีต้นไม้บังอยู่นะฮะ ช่วงหน้าหนาวนะฮะจริงๆดอกไม้มัน บานไปหมดไปชุดหนึ่งแล้วนะฮะปกติโอ้โหดอกไม้เต็มเลยนะครับ ผมมาทีเนี่ยดอกไม้นี่แบบโอ้โหแบบ อย่างบานสะพรั่งเลยนะครับ ผมอยู่ตอนเนี้ยประมาณนะครับประมาณบ่ายสามกว่าๆนะครับ อากาศไม่ร้อนเลยนะฮะ ช่วงนี้ก็เดือนพฤศจิกายนนะครับไปปลายเดือนพฤศจิกาจะเข้าธันวา เนี่ยนะครับ ใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็ไร่ภูกลองฮิลนะครับ อยู่ตรงฝั่งกวานทางฝั่งด้านหลังของกวานนะครับ ที่ชาวบ้านเขาเรียกแถวนี้ว่าแถวแม่นาเรือบ้านตั้มแถวนี้นะครับ ถ้าถามคนพะเยาก็จะรู้ภูกลองฮิลอยู่ไหนนะครับ อยู่ทางด้านหลังของกวานพะเยาคือคนละฝั่งกับเมืองอะครับ กวานพะเยาเนี่ยมันจะมีฝั่งตัวเมืองกับฝั่งฝั่งแม่นาเรือ ก็คือฝั่งเมืองกับฝั่งชนบทนะครับ ภูกลองฮิลนี่จะอยู่ทางฝั่งชนบท เพราะบรรยากาศเขาจะร่มรื่นหน่อยทางแบบชนบทชนบทหน่อยนะครับ ค่าเข้าไม่เสียนะครับ ที่ผมมานี่ค่าเข้าไม่เสียนะ ผมเสียแค่ค่าเช่าจักรยาน ยี่สิบบาทถูกจะตายนะครับ เขาเหมือนทำให้ประชาชนชาวพะเยาได้ใช้บริการเนี่ยนะครับ โดยคิดราคาไม่แพงนะครับ ก็เป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดพะเยาอีกที่หนึ่งที่ว่าสวยนะครับต้องบอกเลยว่าบางคนเห็นทางเข้าก็เออเหมือนกับว่าเอ้ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ที่ไหนได้หรอกข้างในนี่แบบ สวยมากนะครับ ขนาดเนี้ยบ่ายกับบ่ายสี่แล้ว อากาศยังเย็นอ่อนๆนะครับ ถ้าฝั่งนู้นเป็นฝั่งตัวเมืองนะครับจากตรงนี้ไปทางตัวเมืองก็ประมาณ สิบเจ็ดสิบแปดกิโลนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งเนี่ยเนี่ยฝั่งชนบทละ นะครับจะมีคนทำสวนอยู่เรื่อยๆนะครับ จำชื่อไว้นะครับภูกลองฮิลนะครับผม ใครมาเที่ยวจังหวัดพะเยาก็มาเที่ยวได้นะภูกลองฮิลนะครับ คิดจะออกกำลังกายก็มาปั่นจักรยานนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดของสะพานนะครับสะพานที่ผม ผมถ่ายมาจากอีกฝั่งแล้วจากฝั่งนู้นก็ถ่ายมาแล้วรอบนึง เดี๋ยวเดินไปดูบนสะพานกันครับว่ามองเห็นอะไรโดยรอบบ้างนะครับ ข้ามสะพานไปนะฮะฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งรีสอร์ทนะครับ ฝั่งนู้นเป็นฝั่งรีสอร์ทนะฮะที่ผมปั่นจักรยานมานะครับ แล้วก็ ตรงไปฝั่งรีสอร์ท ถ้าเป็นซ้ายมือก็สวนน้ำ นะฮะซ้ายมือนี่ก็เป็นสวนน้ำแล้วนะครับสวนน้ำสวนนกนะฮะ ให้ดู บนสะพานว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมอาจจะไม่เดินไปข้ามไปฝั่งนู้นนะครับเพราะว่า ก็ปั่นจักรยานมาแล้วจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็อ้อมมาด้านหน้าของไร่ภูกลองฮิลนะครับ จุดเนี้ยนะคลองเนี่ยมันก็จะไปเชื่อมกับสระใหญ่ที่ผมถ่ายรูปให้ดูแรกๆครับ สระใหญ่อยู่ด้านหน้าแล้วก็ทางเข้าอยู่ด้านนู้นนะครับ นะฮะ แล้วเนี่ย คนงานเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นว่าจะมีช่างทำงานอยู่ด้วยก็คือ เขาก็จะพัฒนารีสอร์ทพัฒนาสถานที่ท่องเที่ยวของไร่ภูกลองฮิลไปเรื่อยๆเพิ่มจุดนี้เพิ่มจุดนั้นไปเรื่อยๆเพราะอย่างที่บอกครับ ที่ตรงนี้โอ้โหหลายร้อยไร่ครับ ใครไม่เคยมาก็มาชมมาเที่ยวกันได้นะครับ ไร่ภูกลองฮิลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะครับ ถ้า คนที่มานะครับจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับก็จับ จับ จี พี เอส มาที่ โรงเรียน ฟากกวานวิทยา โรงเรียนฟากกวานนะฮะฟากกวานวิทยานะครับ พอมาถึงเรียนกวากฟากกวานวิทยาเนี่ยก็เลยมานิดเดียวสามร้อยเมตรก็เห็นละไร่ภูกลองฮิลก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ อ่านะครับ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหน่อยวันธรรมดาก็คนก็ปกติทั่วๆไปนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปนะการรีวิวแบบบ้านๆนะครับสถานสถานที่ท่องเที่ยวพะเยา นะครับที่เด่นๆนะครับแล้วคลิปหน้าผมมีอะไรดีๆผมก็จะมาลงคลิปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ